สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่ทอดซอสมะขามคลุกด้วยสมุนไพรครับวันนี้เราจะนำไก่ทอดที่กรอบนอกนุ่มในนะครับมาคลุกกับซอสมะขามที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มนะครับแล้วก็คลุกด้วยสมุนไพรที่มีทั้งความกรอบแล้วก็มีทั้งความหอมด้วยนะครับสมุนไพรที่เราใช้วันนี้ก็จะมีกระเทียมเจียวตะไคร้ทอดแล้วก็ใบมะกรูดทอดครับนอกจากจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วยังช่วยเพิ่มความกรอบอร่อยให้กับเมนูนี้ด้วยนะครับทำครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็เป็นได้ทั้งกับแกล้มเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นเนื้อไก่500กรัม Daddy ใช้ส่วนของเศษเนื้อน่องนะครับมีขายที่แมคโครนะครับกิโลหนึ่งประมาณ40กว่าบาทครับเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะครับต่อไปเป็นแป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบ150กรัมแล้วก็น้ำเปล่าเย็นจัด200มิลลิลิตรครับ ต่อไปในส่วนของซอสมะขามนะครับเราก็จะมีกระเทียมจีนประมาณ10กลีบนะครับเรามาตำให้ละเอียดนะครับต่อไปเป็นตะไคร้หั่นเป็นท่อนเล็กๆแล้วก็มาตำนะครับใช้ประมาณ3ต้นครับ พริกแห้งประมาณ15เม็ดครับใบมะกรูด10ใบ น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก8ช้อนโต๊ะ daddy ใช้มะขามเปียกประมาณ4ฝักผสมกับน้ำ150มิลลิลิตรนะครับต่อไปซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นแรกเรามาผสมแป้งสำหรับทอดไก่ก่อนนะครับ daddy ใช้แป้งทอดกรอบผสมกับแป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำเปล่าเย็นจัดครับจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ daddy จะค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ คนจนแป้งละลายเข้ากันนะครับเราก็จะได้น้ำแป้งสำหรับชุบไก่ทอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นพอคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาใส่ลงในแป้งได้เลยครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าไก่กับแป้งให้เข้ากันครับ วันนี้เราใช้เศษเนื้อน่องนะครับมันก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับมันจะไม่แข็งไม่แห้งเหมือนกับเนื้อส่วนอกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับจากนั้นเราก็นำไก่ลงไปทอดได้เลยครับ เราใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆจนไก่เหลืองกรอบเลยนะครับถ้าไก่ติดกันไม่เป็นไรนะครับเรารอให้แป้งเนี่ยกรอบก่อนนะครับเราถึงจะค่อยแยกออกนะครับ นี่นะครับเราก็ทอดไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยเหลืองกรอบเลยนะครับสุดท้ายเราเร่งไฟแรงนะครับแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับไก่ของเราก็จะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทอดสมุนไพรนะครับอย่างแรกเราก็ทอดใบมะกรูดครับ พอใบมะกรูดเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มขึ้นนะครับเราก็ตักขึ้นได้เลยครับ เดี๋ยวใบมะกรูดมันจะมากรอบทีหลังนะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็เป็นกระเทียมเจียวครับ daddy ใช้กระเทียมจีนนะครับประมาณ10 กลีบ ตำให้ละเอียดนะครับจากนั้นเราก็นำมาทอดครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับทอดไปเรื่อยๆจนกระเทียมเนี่ยเหลืองกรอบเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้นะครับ daddy ใช้ตะไคร้นำมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะครับแล้วก็ตำให้ละเอียดครับ จากนั้นเราก็นำมาทอดให้กรอบเลยครับ นี่นะครับตัวตะไคร้เวลาทอดออกมาแล้วเนี่ยหอมอร่อยมากเลยนะครับสุดท้ายก็เป็นพริกแห้งครับตัวพริกแห้งนี่เราปิดไฟได้เลยนะครับแล้วก็นำไปทอดสักครู่หนึ่งนะครับ พอเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำซอสมะขามนะครับ daddy ใช้ น้ำมะขามเปียกประมาณ8ช้อนโต๊ะนะครับเรานำมะขามเปียก4ฝักมาผสมกับน้ำ150 มิลลิลิตรนะครับจากนั้นเราก็ขยำจนได้น้ำมะขามเปียกนะครับเราก็ตักมาใช้ประมาณ8ช้อนโต๊ะครับต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมแล้วก็ผงปรุงรสครับ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำซอสเนี่ยเดือดเลยนะครับ พอน้ำซอสเดือดแล้วก็มีความเหนียวประมาณนี้เราก็นำไก่ที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้ลงมาคลุกได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนนะครับแล้วก็คลุกไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยมันเคลือบกับน้ำซอสทั่วแบบนี้เลยนะครับ พอเราคลุกไก่กับน้ำซอสเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่สมุนไพรที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ daddy จะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้โรยหน้าตอนสุดท้ายนะครับจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะครับคลุกเคล้าพอเข้ากันดีแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ พอเราตักทั้งหมดใส่จานแล้วนะครับเราก็จะโรยด้วยสมุนไพรทอดกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อตกแต่งให้สวยงามนะครับแล้วก็ให้สมุนไพรเนี่ยมันยังมีความกรอบอยู่นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมนูไก่ทอดซอสมะขามคลุกสมุนไพรครับเป็นเมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มนะครับแล้วก็มีความเผ็ดจากพริกทอดนะครับถ้าใครอยากทานเผ็ดเราก็ทานพริกทอดเข้าไปด้วยนะครับได้ทั้งความอร่อยได้ทั้งความหอมความกรอบของสมุนไพรนะครับเป็นเมนูที่รสชาติเนี่ยลงตัวมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยชอบนะครับเพราะว่ามันมีทั้งความหวานเปรี้ยวเค็มนะครับ แล้วที่สำคัญคือเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็เป็นได้ทั้งกับแกล้มเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ